กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพูดถึงสิ่งละอันพันละน้อยนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือการเยี่ยมสัมพันธ์เยี่ยมสัมพันธ์คืออะไรนะครับเยี่ยมสัมพันธ์มันเป็นการเยี่ยมระหว่างนักโทษกับนักโทษด้วยกันเองนะครับนะถามว่าเยี่ยมกันยังไงนะครับนะคือมันจะมีในบางกรณีนะครับอย่างเช่นเป็นผัวเมียกันนะเป็นพ่อแม่ลูกกันนะครับนะเป็น พี่น้องกันลักษณะแบบนี้นะครับเขาจะเปิดให้เยี่ยมสัมพันธ์นะครับนะซึ่งทางเรือนจำเนี่ยก็จะมีกำหนดนะครับว่าจะเปิดให้เยี่ยมสัมพันธ์ในช่วงเวลาใดนะครับตามความเหมาะสม ส่วนคนที่จะได้เยี่ยมเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมนะครับมีความประพฤติดีนะครับนะ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ทำเรื่องนะครับนะเขาจะมีเปิดว่า เราต้องการเยี่ยมสัมพันธ์ไหมนะถ้าเราต้องการเยี่ยมสัมพันธ์เนี่ยนะครับนะ เราก็ไปลงชื่อนะครับเราจะเยี่ยมกับใครนะครับนะทีนี้เมื่อลงชื่อปุ๊บเราก็จะได้เยี่ยมสัมพันธ์นะครับนะโดยการเยี่ยมสัมพันธ์เนี่ยก็เหมือนกับเยี่ยมญาติใกล้ชิดเลยนะครับก็คือเอา นักโทษนะครับที่เป็นญาติกันเนี่ยมานั่งคุยกันนะครับมานั่ง นะครับปรับทุกข์ปรับสุขกันมานั่งพูดคุยกันนะครับบางคนเป็นผัวเมียกันนะครับนะไม่ได้เจอกันนานๆอย่างนี้นะครับนะติดคุกมาพร้อมกันอย่างนี้นะมาเจอกันนี่น้ำตาไหลกอดกันได้นะครับจับมือกันได้นะครับสัมผัสตัวกันได้นะครับแต่ไม่ถึงกับขนาดว่านั่งดูดปากนั่งอะไรกันแบบนั้นนะครับนะก็อาจมีโอบกอดบ้างมีร้องไห้นะครับนะมันเป็นธรรมดาของคนที่ไม่ได้เจอกันนะครับซึ่งการเยี่ยมสัมพันธ์เนี่ยมันแล้วแต่เรือนจำนะครับนะมันไม่ได้มีทุกเรือนจำนะแล้วแต่ละเรือนจำก็ไม่ได้ว่าเปิดตลอดนะครับนะมันจะมีช่วงของการเยี่ยมอยู่นะครับนะแต่มันมีการเยี่ยมแบบนี้อยู่นะครับผมก็เลยนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับนะ ส่วนมากเนี่ยการเยี่ยมแบบนี้นะครับมันจะเป็นนักโทษที่ว่าชั้นดีมากชั้นเยี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ไม่เคยทำผิดกฎระเบียบเรือนจำนะครับนะพวกนี้ก็จะเข้าข่ายนะครับนะแล้วเวลาเราติดคุกเนี่ยเขาก็จะสอบถามว่าเรามีภรรยาชื่ออะไรนั่นนี่นู่นนะครับแล้วภรรยาที่เรา ลงชื่อไปเนี้ยนะครับนะ ก็ติดคุกมาด้วยอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็จะเข้าข่ายหรือว่าเรามีพ่อแม่อย่างเงี้ยนะชื่อตรงกับที่เราแจ้งตอนที่เราทำประวัตินะครับนะแล้วเวลามีเขาเปิดเยี่ยมสัมพันธ์เนี่ยเราก็สามารถนะครับทำเรื่องได้ในกรณีที่อยู่เรือนจำเดียวกันนะบางเรือนจำมันเป็นเรือนจำขนาดใหญ่มันก็แบ่งแดนหญิงแดนชายอย่างนี้นะครับนะ นั่นแหละคือโอกาสที่เราจะได้เยี่ยมสัมพันธ์นะครับนะมันไม่ได้มีทุกเรือนจำนะย้ำอีกทีว่าไม่ได้มีทุกเรือนจำนะครับนี่ก็คือนะครับสิ่งละอันพละน้อยที่ผมนำมาฝากนะครับนะนี่ก็คือเรื่องราวของการเยี่ยมญาติสัมพันธ์นะครับพูดง่ายๆก็คือนะเขาเปิดโอกาสนะครับให้กับนะครับนักโทษที่มีความสัมพันธ์กันนะครับแบบใกล้ชิดนะครับเป็นเครือญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีภรรยานะครับได้มีโอกาสนะครับพบปะพูดคุยกันนะครับนะสานสัมพันธ์กันนะครับบางคนเป็นสามีภรรยาติดคุกมาด้วยกันอย่างนี้นะครับนะ เขาก็เปิดโอกาสให้ได้พูดคุยกันให้ได้รักษาความสัมพันธ์กันนะครับนะให้ได้ปรับทุกข์ปรับสุขกันนะครับนะส่วนการซื้อของนะครับนะถ้าเป็นญาติพี่น้องกันนะครับหรือว่าเป็นสามีภรรยากันเนี่ยก็สามารถซื้อของฝากนะครับไปยังนะครับแดนหญิงได้สมมุติเรามีแฟนอยู่ในแดนหญิงนะครับนะเป็นสามีภรรยากันเราก็ซื้อฝากไปได้พ่อแม่อย่างเงี้ยเราก็ซื้อฝากไปได้นะครับเป็นพี่เป็นน้องกันก็ซื้อฝากไปได้ส่วนในกรณีที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันนะครับแบบจีบสาวอย่างนี้นะครับถามว่าซื้อได้ไหมซื้อฝากไปได้นะครับแต่ต้องแอบนะครับนะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะมองว่านะครับมันจะกลายเป็นปัญหานะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับ ทะเลาะกันเองนะครับระหว่างผู้ชายกับผู้ชายนี่แหละนะครับไปจีบคนเดียวกันนะครับมีปัญหากลายเป็นปัญหาระดับแก๊งก็มีนะครับระดับบ้านก็มีเพราะว่าไปจีบผู้หญิงคนเดียวกันนะครับนะไปชอบผู้หญิงคนเดียวกันก็มีทางเรือนจำเขาเลยค่อนข้างที่จะเข้มงวดเรื่องนี้นะครับนะแต่ถ้าเป็นพ่อแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะครับอันนี้ซื้อฝากได้นะครับนะสั่งของให้กันได้นะครับนะนี่ก็คือการเยี่ยมสัมพันธ์นะครับนะหรือว่า ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวภายในเรือนจำนะครับทางราชทัณฑ์หรือว่าทางเรือนจำเนี่ยเขาก็พยายามรักษาไว้นะครับโดยเปิดโอกาสให้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมกันนะครับนะมาพบปะกันนะครับเพื่อรักษาความสัมพันธ์นะครับ นี่ก็คือนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับนะบางแง่บางมุมที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญขอบคุณมากๆจากใจจริง ครับผม